หลายคนมีปัญหาพริกเน่าเร็วในช่วงหน้าฝนนี้มาฟังวิธีง่ายๆ แล้วนำไปทำกันค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างแดนและคนที่ชอบทานพริกชอบทานเผ็ดมาฟังเลยค่ะ เมื่อได้พริกสดๆมาแล้วไม่ว่าจะซื้อจากตลาดหรือเก็บจากต้นแบบนี้นะนำไปล้างทำความสะอาดผึ่งลมให้แห้งค่ะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราก็นำไปเด็ด เด็ดจุกที่มีเด็ดใบทิ้งให้หมด เลือกผลที่เน่าออกไป แล้วเราก็จะนำไปผึ่งลมให้แห้งแห้งให้สนิทเลยค่ะทำแบบนี้จนกระทั่งหมดเลย เพราะจุกพริกใบพริกและผลพริกเน่า จะพาพริกทั้งหมดที่เรามีอยู่ที่เราจะเก็บไว้กินนานๆเนี่ยนะผ่านเน่าไปกันหมด เมื่อเด็ดจุกทิ้งออกหมดแล้วและผึ่งลมจนแห้งแนะนำให้หาขวดแห้งๆที่เราเตรียมไว้มาบรรจุโดยการใส่พริกเม็ดที่เราทำการเด็ดไว้ให้เต็มให้หมดเลยค่ะนำไปแช่ในช่องผัก หรือจะนำไปใส่ช่องฟิตไว้ก็ได้นะ ขั้นตอนวิธีการแช่ช่องฟิตเนี่ยจะเก็บได้นานเป็นปีๆเลยทุกคน มาดูกันค่ะหลังจากที่แช่ไปแล้ว 1 เดือน จะเห็นเลยว่าพริกของเรายังสดเขียวใหม่เหมือนเพิ่งเด็ดจากต้น เป็นเทคนิควิธีการง่ายๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามสาระดีๆของเราไว้ด้วยนะ